สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมก็มาพบกับบ่าวหลองในคลิปที่สองนะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสามนอยนะครับมีนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี ส่วนในรอบเฉพาะกิจนะครับก็อาจจะเป็นพี่ๆบางท่าน เอฟ ซี นะครับที่นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆแนวทางเลยนะครับผม ก่อนอื่นเข้าไปรับชมนะครับผมก็ฝากคำเตือนนะครับพี่ๆนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม เมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถามว่าตัวเด่นตัววิ่งเรามามาแต่ว่า มาในในรอบเฉพาะกิจนะครับเนาะแต่ว่ารอบหลักๆเนี่ยมาในโค้งสุดท้ายแต่มาเป็นเพียงตัววิ่งนะครับจับคู่ไม่โดน แต่ ที่ผมบอกพี่ๆว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้แล้วจับเลขในตารางเนี่ยดูพี่ ก็คือว่าผมจะวางแบบนี้เนาะเนี่ย นะครับผมว่าแปดห้าเนี่ยถ้าเกิดใครจับเลขในตารางน่าจะมาตรงๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่า มองไปก็ใช่เลยแปดห้านะครับสลับเลขเด่นตาราง แต่ไม่รู้ว่ามีพี่ท่านใดได้จับหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมมาสรุปนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับพี่ หนึ่งศูนย์ห้ากับหกหนึ่งนะครับในรอบเฉพาะกิจเนี่ยของเรามาเข้าตรงๆเน้นเนาะตรงๆแต่ไม่เน้นเนาะนะครับวิ่งลูกที่หกมานะครับผม ส่วนในรอบพิเศษนะครับสี่สองแปดกับสี่สอง นะครับอันนี้ ของเราไม่มีนะครับในรอบพิเศษไม่มีนะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับศูนย์แปดห้านะครับกับหนึ่งสอง นะครับผมอันนี้ไม่มีสามกับหกนะครับแต่ถ้าเกิดใครนะครับเนาะนะครับจับเลขเด็ดตารางก็เข้าไปที่ แปดห้านะครับตรงๆเลยนะครับในรอบนี้ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับหกสองสามกับหนึ่งเจ็ดนะครับผม อืมนะครับหกสองสามนะครับหกสองไปอยู่ข้างหน้าซะแล้วเนาะหกสองหกสามไปอยู่ข้างหน้านะครับผม ก็ไม่มีนะครับในรอบ วี ไอ พี นี่ไม่มานะครับเนาะเพราะว่าในเลขตารางเนี่ยขาดแค่สองตัวเดียวเท่านั้นก็ได้เฮนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับเข้าแค่ในรอบเฉพาะกิจนะครับในโค้งสุดท้าย นะครับแล้วก็ตัววิ่งวิ่งสามอ๋อนะครับวิ่งสามนะครับเข้าไปในรอบ วี ไอ พี เนาะ นี่ครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ วิ่งสามเข้าไปแต่ว่าตัวเน้นตัวหลักเราไม่มานะครับผม เลขตารางนะครับเลขตารางของเรา น่าจะมาหมดเลยนะครับถ้ารวมรอบเฉพาะกิจด้วยมาหมดเลย นะครับหนึ่ง แปด ห้าแล้วก็หกแล้วก็สามนะครับก็ ขอให้พี่พี เอฟ ซี นะครับมีโชคกันทุกคนเนาะสำหรับแนวทางเลขเลขเด่นตารางนะครับผมเนาะ ลิ้นก็จะพันกันแล้วนะครับ ส่วนแนวทาง นะครับวัน วันจันทร์นะครับ แนวทางวันจันทร์ที่ผมจะให้พี่ๆไปนะครับ เลขเด่นตารางนะครับก็จะมี หนึ่ง มีสี่ มีเจ็ด มีศูนย์ แล้วก็มีเก้า นะครับผม มีเก้ามีสี่มีหนึ่งมีเจ็ดมีศูนย์นะครับ ก็สำหรับตัววิ่งนะครับในโค้งสุดท้ายเนาะ ตัววิ่ง กับตัวรูด นะครับผม ก็ในสูตรนี้ตัววิ่งผมให้วิ่งไปที่ เจ็ดนะครับส่วนสายรูดนี้ผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับวิ่งเจ็ดรูดสี่นะครับ เด่นเจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เก้าศูนย์นะครับส่วนเด่นสี่นะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็ อืมแต่เขียนจะสิจะเขียนสี่เก้าไปเขียนสี่แปดอีกแล้วพี่ๆดู เอายังไงดีนะครับเอายังไงดี ถ้างั้นผมขอเพิ่มได้ไหมพี่ๆขอเพิ่มอีกคู่หนึ่งเนาะ เป็นสี่เก้าก็แล้วกันนะครับต้องขอโทษจริงๆนะครับสงสัยจะละเมอนะครับเนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี จะงงว่าแปดมาจากไหนอีกเนาะ ก็นะครับผม ตัวที่ผมเจาะเน้นให้นะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์นะครับพี่ๆ อันนี้ก็คือนะครับก็คือเรา เขียนตัวนี้ผิดเนาะเขียนตัวนี้ผิดถ้างั้นผมให้เม็ดเดียวไปเลยก็แล้วกัน นะครับเม็ดเดียวไปเลยสี่เก้าเนาะถ้าใครชอบนะครับก็ตามได้นะครับอันนี้ก็คือเขียนผิดนะครับเน้นหลักของเราจะอยู่นี่นะครับก็ลองพิจารณาดู นะครับผม อาจจะละเมอง่วงนะครับเมื่อกี้อาจจะง่วงนะครับพี่ๆผมก็จะให้ไปที่เลขเจ็ดเนาะ เลขเจ็ดก็เลขสี่ นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่สำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตาราง ผมก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับพี่เราจะได้นะครับมีกำลังแรงใจแล้วก็มีทุนนะครับไปต่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็คือช่วงช่วงเย็นๆเนาะก็คือแนวทางหวยลาวพัฒนา นะครับผมเนาะก็ฝากติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ